สวัสดีครับ พามาให้อาหารกุ้งเด้อครับยามสายๆประมาณเก้าโมงเช้าครับ ก็ให้ไปรอบนึงแหละครับเบิดแล้วครับมาให้รอบสองครับให้อีกยี่สิบห้าโล ก็ให้ตามยอแล้วครับเช็คยอให้ตามเวลาครับ ตอนนี้หมุนอยู่สองวินาที สองวินาทีก็ประมาณสองโล สิบนาทีครับสิบนาทีหมุนสองวิครับ บ่อนี้เก้าไร่ครับพี่น้อง ปล่อยไปห้าแสนสามหมื่นตัวครับ โตดีอยู่ครับสิบวันแล้วครับตัวเท่าไม้ขีดไฟแล้วครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศนากุ้งมาฝากครับตอนนี้การใส่หัวหานไอ เบอร์เบอร์สองนะครับ เบอร์สองเบอร์สาม สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ความชื้นไม่น้อยกว่าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ไขมันไม่ต่ำกว่าหกเปอร์เซ็นต์ครับและกากไม่ไม่ต่ำกว่าสามเปอร์เซ็นต์ครับ มาเบิ้งครับมาเพิ่มมาเบิ้งเด้อมาเบิ้งกุ้งเดียวครับพี่น้อง ปล่อยไปได้ห้าสิบห้ามื้อแล้วครับพี่น้อง โอ้ตกสะพานยอแล้วพี่น้องเลยเบิ่งดูผมสะพานยอ มือถือตกน้ำเครื่องนึงเลยนะครับ มาเบิ้งมาเบิ้งครับมาเบิ้งครับ ดูครับ
เนี่ยติดที่นะอ๋อ
ดูกุ้งครับดูกุ้งครับพี่น้องค่อยๆยกนะครับเพราะว่ามันตกใจครับ ดูครับโอ้สวยงามครับพี่น้อง เดี๋ยววัดดูก่อนครับ วัดดูก่อนครับ จึ๊บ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  วัดดูก่อนนะครับ ตัวใหญ่สุดนี่สิบเอ็ดเซนครับ สิบเอ็ดเซนก็ไซส์ประมาณ หนึ่งร้อยตัวโลครับประมาณสิบกรัมครับ ดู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 ยอสองครับ ดูยอสองครับ ห้าสิบห้ามื้อได้ครับพี่น้อง ห้าสิบห้าวันแล้วครับ
นับขึ้นมาเยอะ
ดูกุ้งครับ บ่อนี้ปล่อยไปหกแสนตัวนะครับ จะติดกี่เปอร์เซ็นต์นี่ต้องรอดูตอนจับครับคาดว่าจะติดประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เอ้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นครับ
อืมโอ้โห
ดูกุ้งครับดูกุ้งครับ นี่ครับ สวยๆครับก็ประมาณไอ้ ไซส์ร้อยตัวโลครับผม สวยๆครับประมาณสิบเซนเฉลี่ยแล้วก็ประมาณร้อยยี่สิบตัวครับเพราะว่ามีตัวเล็กไซส์ไซส์หลุดลอยด้วยครับ แตกไซส์ครับเขาเรียกว่าแตกไซส์ถ้าหลุดลอยนี่ไก่ชนครับพี่น้อง
มันดีหน่อยแป๊บเดียวเนี่ย
แป๊บเดียวหมดครับตั้งสองวิ หมุนสองวิ หมุนสองวิตั้งสิบสามนาทีครับ สิบสามนาทีหมุนสองวิ ก็ประมาณสองโลครับ นี่ครับบรรยากาศนากุ้งตอนสายๆครับ เออครับผมมาฝากครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ